สวัสดีค่ะ โอ้ มันไม่โฟกัสนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันไม่โฟกัสถ้าหันหน้าปุ๊บมันจะไม่โฟกัสเลยทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนมาเจอกับปุ้ยนะตอนเย็น วันนี้เป็นวันที่ได้ใส่ชุดออกกำลังกายทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า คือวันนี้ทางสะดวกแล้วก็เรามาแอบไลฟ์ห้องหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงปุ้ยไหมเพราะว่าปุ้ยเปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์ได้ยินเสียงปุ้ยไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงก็ คือถ้าพัดลมมันรบกวนก็บอกปุ้ยด้วยนะปุ้ยจะได้ปิดพัดลมนะคะทุกคนทีนี้ปุ้ยตั้งหัวข้อว่า พุงน้อยๆ <laughs> พุงน้อยๆเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมา7วัน วันนี้คือวันที่7เลยนะคะ วันนี้คือวันที่7เลยแล้วก็กินเยอะมากวันนี้ก็กินไอ้นี่ทุกคน ทุเรียนแล้วก็ นมอะไรนะนมสดคาราเมลเนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคน มันก็เลยมีพุงน้อยๆอ่ะพุงไม่น้อยนะพุงเยอะแล้วก็ปิ้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายทุกคน คือเป็นทุกคนนะ ใครที่ไม่ได้ออกกำลังกาย มันจะทำให้เนื้อกล้ามเนื้อเราย้วยได้นะคะ ทุกคน มันจะไม่กระชับนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น คือทุกคนเนี่ยปุ้ยเนี่ยอยากสนับสนุนให้ทุกคนน่ะได้ออกกำลังกายนะคะ5นาที10นาทีอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆเนาะใน YouTube มีให้หมดนะคะ จะเน้นสัดส่วนก็ได้ เน้นเนี่ยเอวแบบไม่24แล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เน้นเอวเลย เอวน่าจะขยายแล้วไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยเห็นปะเนี่ยไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วเพราะปุ้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลย7วันแล้วก็กินทุเรียนเห็นไหมตัวเริ่มหนาขึ้นแล้วนะคะ ตัวเริ่มหนาขึ้นแล้ว อันนี้คือผลจากการที่ปุ้ยไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> ตัวหนาขึ้นนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้คือข้อเสียของปุ้ยเลยนะคะ แต่ว่าออกมาแนะนำให้ความรู้ทุกคนแบบว่าหุยห้ามหวานห้ามโน่นห้ามนี้จะตัวเองแบบกินนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะ เชื่อแม่ค้านะ แต่อย่าทำตามแม่ค้า แต่ ให้เชื่อคำพูด ให้เชื่อคำแนะนำแต่ว่าอย่าทำ อย่าปฏิบัติการกินตามแม่ค้านะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะตัวหนาตามปุ้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวชงของกินก่อนชงของกินก่อนนะคะ คอลลาเจนอันนี้เนี่ยมันไม่โฟกัสหน้าให้ทุกคน มันไม่โฟกัสหน้าให้ <laughs> ถ้าเราไปอยู่ไกลรัศมีเขาจะไม่โฟกัสหน้าให้เรานะคะขยับหน่อยขยับหน่อย ขยับกล้องก่อน เราขี้เกียจเดิน วบไปแวบมา เพราะว่าเราไม่มีโต๊ะตรงนี้ เราไม่มีโต๊ะตรงนี้เราก็ได้หันซ้ายหันขวานะคะทุกคน ชงก่อนนะคอลลาเจนเอนไซม์แล้วก็ อันนี้คือคอลลาเจนเอนไซม์นะคะ1ช้อนนะทุกคนจะช่วยในเรื่องของ ระบบ เล็บ ผมกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยเรื่องน้ำในข้อต่อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวปุ้ยยังไม่ได้นี่เลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวปุ้ยไอ้นี่ตัวเองก่อน มันต้อง ดันโพสอ่ะไม่งั้นนะคนจะไม่เห็นต้องดันโพสตัวเองนะคะไม่งั้นไม่เห็นเลยนะคะ สวัสดีค่ะเซีย อ๋อได้ยินเสียงพัดลมด้วยเนาะ ได้ยินปะมันเป็นเสียงพัดลมใช่ไหมเดี๋ยวปุ้ยหาพัดลมก่อนเนาะ โอเคหายัง หายแล้วหายแล้วนะคะเสียงพัดลมหายแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันร้อนปุ้ยไม่ได้เปิดแอร์ไงมันร้อนก็มาคุยกันในนี้นะคะมาแอบอีกห้องหนึ่ง <laughs> แอบอีกห้องหนึ่งนะคะเพราะว่าคุยข้างนอกก็ไม่สะดวกเนาะถ้าเราใส่ชุดออกกำลังกายก็ไม่สะดวกเพราะว่ามันจะมีรถผ่านไปผ่านมานะคะแบบที่สาธารณะนะคะก็เลย ทีนี้ก็เลยมาแอบไลฟ์ในห้องนะคะทุกคนทีนี้เนี่ย เดี๋ยวนะเสียงในอีกเครื่องหนึ่ง เสียงในเครื่องมันดังนะคะเสียงในเครื่องมันดัง ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนนะคะ หนึ่งออกกำลังกายยังหนึ่งไปออกกำลังกายกี่โมงนะคะกว่าจะพูดเสร็จเนาะ5 โมง 5 โมง 6 โมงนะคะก็เดี๋ยวออกกำลังกายสักเซตหนึ่งนะคะของฟิตแอนด์ฟิตฟิตกับดาวนะคะปุ้ยชอบออกกำลังกายของฟิตกับดาวนะคะทุกคนทีนี้ปุ้ยไปพูด วันนี้ปุ้ยฟังบอสปุ๋ยนะเรื่องของน้ำหยดนะคะทุกคนทำไมน้ำหยดมันทำให้ตัวลีนลงนะคะลีนเร็วลงมากนะคะ เพราะว่าน้ำหยดเนี่ยจะมีกรดอะมิโนคือน้ำหยดเนี่ยมีกรดอะมิโนไพลีนตัวเดียวเลยไพลีนโพลีนนะ อ๋อโพลีนนะคะไปจำเป็นไพลีนนะคะคือน้ำหยดเนี่ยจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อไพลีนตัวเดียวเลยแล้วไพลีนตัวเนี้ย โพลีนไพลีนมาจากไหนเนี่ยสมองนะคะ น้ำหยดของปุ้ยนะจะมีกรดอะมิโน18กรดอะมิโนที่ชื่อโพลีนตัวเดียว นะเอาไป วิจัยแล้วดูแล้วอะไรก็แล้ว เปิดทิ้งไว้ถึง2ปีนะคะกรดอะมิโนตัวนี้ที่ชื่อโพลีนก็ยังอยู่นะคะไม่หายไปไหนไม่เสื่อมคุณภาพหยดกับไอ้นี้ก็ได้นะหยดกับนี้ก็ได้นะทุกคน หยดในน้ำร้อนนะคะก็ได้มีคนถามว่าหยดกับคอลลาเจนได้ไหมหยดกับกาแฟได้ไหมได้ค่ะหยดกับน้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำเล็กน้ำน้อยน้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดนะคะวันนี้กินกาแฟ อุ๊ยมันมาก <laughs> กว่า5หยดเมื่อเช้าก็กดไป5หยดอันนี้น่าจะมากกว่า5หยดนะคะวันหนึ่งอ่ะกินได้ไม่เกิน20หยดนะให้แบบเช้า5หยดกลางวัน5หยดก็ได้ไม่แนะนำให้ทานก่อนนอนนะแต่ปุ้ยทานตอนเย็นเพราะว่า ปุ้ยจะแนะนำให้ทานหลังอาหารนะเพราะว่าจะไล่ไขมันที่ปุ้ยกินทุเรียนไปน้ำตาลเยอะมาก กินทุเรียนนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะปุ้ยก็จะชงกาแฟไปในนี้ด้วยเพราะว่าไม่ชอบชง3แก้วขี้เกียจเป็นโรคขี้เกียจอย่าหาทำ <laughs> ปุ้ยเป็นโรคขี้เกียจอย่าหาทำนะ นะคะเพราะ โอ๊ยมันมีแบบว่าเราอยากถ่ายรูปอันนั้นอยากแต่งตัวแบบนี้อยู่ในหัวไปหมดเลยแต่ว่าขี้เกียจติดขี้เกียจนี่แหละ อย่าหาทำนะคะทุกคนบางทีเรานึกเนาะโอ้เราอยากมาแบบ ว่าเฮ้ยทำคลิปออกกำลังกายแต่ก็นี่แหละขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าสวัสดีค่ะน้องแพท ความที่ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าขี้เกียจเตรียมอุปกรณ์ขี้เกียจเก็บอุปกรณ์เนี่ยเนื้อปิ้นเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน ปุ้ยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กินเยอะตั้งแต่วันเกิดหลานอะตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วอะแล้วก็กินทุกวันนะคะก็มี เราก็จะนอกใจไง โอ้ผมติด เราก็จะนอกใจแบบว่ากินทุเรียนเนี่ย กินชานมไข่มุกเนี่ยขอบคุณมากค่ะปังๆเช่นกันนะ กินชานมไข่มุกอย่างเงี้ยแล้วก็กิน อะไรนะนมคาราเมลนมสดคาราเมลกินโอริโอปั่น นะคะโอริโอปั่นนมสดเนี่ยกินแบบ ขนมเค้กเนี่ยปุ้ยจะกินเบเกอรี่ปุ้ยจะชอบกินอาหารพวกนี้ไงปุ้ยก็แบบ ตัดใจไม่ได้สักทีสวัสดีค่ะพี่พอลลี่นะคะ นี่เรามาชงกาแฟยั่วๆนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตอ่านพอดีไปฟังบอสปุ๋ยมา ว่าทำไมร่างกายเราอะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะ พอดีไปฟังบอสปุ๋ยมาว่าน้ำหยดเนี่ยมีดียังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จ๊ะจ๋า อ้าว ทำไมมันไม่ไป ทำไมมันค้างนะคะสวัสดีค่ะคือน้ำหยดเนี่ยค่ะน้ำหยดเนี่ยตอนนี้มันเป็นโปรนะซึ่งราคาจริงๆมัน 2,500 นะคะตอนนี้มีโปรแค่ 1,790 บาทกับ ข้าวกำนะคะข้าวกำปุ้ยยังไม่ได้สั่งโปรข้าวกำมานะปุ้ยสั่งโปรของเดือนที่แล้วก็คือ ทำไมมันแวบแวบแวบอ่ะมันแวบปะ <laughs> มันแวบไหมทุกคน งงปะทำไมมันแวบแวบแวบ นะคะแล้วมันเหมือนค้างด้วยค้างปะนะคะทุกคนเนี่ย ถึงไหนแล้วปุ้ยไปฟังมาตัวนี้นะคะจะเป็นโพลีนเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อโพลีนอย่างเดียวเลยนะคะไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีเชื้อราอะไรไม่มีเลยนะคะทิ้งไว้2เดือน3เดือน2ปีก็ยัง คุณภาพ 100% นะคะทีนี้โพลีนเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของโปรตีนเลยแล้วร่างกายคนเราอะไม่มีโปรตีนไม่ได้นะคะ ทำไมมันแวบแวบอะแล้วมันค้างปะมันเหมือนค้างปะทุกคน มันค้างปะ ไปดูก่อน มันแวบแวบเนาะแล้วก็ มันค้างอ่ะมันค้างเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ต้องแก้ยังไงอะ มันแก้หนูต้องแก้ยังไงอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองปิดก่อนปิดแป๊บหนึ่ง โอเคหายแวบยังหรือว่ามันก็ยังแวบอยู่ ทำไมมันแวบแวบมา <laughs> หรือเป็นอะไรแล้วมันก็ค้างด้วยนะ ว้าวว้าวว้าวมันค้างด้วยอ่ะทุกคน มันค้างเดี๋ยวออกไปก่อนนะมันค้างมันค้าง ก็ไม่ให้ออกด้วย หายยังหายยังทุกคนหายยัง หายแวบแวบยังอ่ะ หายแล้วใช่ปะ ยังแวบๆอยู่ไหมคะมีอ๋อมาแล้วมาแล้วแวบแวบแวบไปอะ หายแล้วหายแล้วนะคะทุกคน เอาพูดถึงไหนแล้วลืม <laughs> มันแวบแวบแวบ ทีนี้นะคะมาแล้วมาแล้วทุกคนนะคะ ทีเนี้ยตัว โบต้า PDD พัทนะคะเป็นชื่อเต็มนะเพราะว่าได้อย.มาแล้วเนาะเนี่ยตัวเนี้ยตัวโพลีนนะคะจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อโพลีนตัวเนี้ยเป็น เหมือนเป็นเสาหลักอะทุกคนเป็นเสาหลักของโปรตีนสวัสดีค่ะแม่นะคะวันนี้มากับพุงน้อยๆพุงน้อยๆแล้วก็ตัวหนาๆตัวหนามากตัวหนามาก <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายมา7วันนะคะอีฉันจะเอาเอว24เนี่ยน่าจะไม่เอว24แล้วน่าจะ25 26 27แล้วมั้งเนี่ยเอวแบบเอวใหญ่แล้วนะคะด้วยความที่ปิยษมากินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ออกกำลังกายอันนี้คือผลนะคะอันนี้คือผลลัพธ์นะคะไม่ได้สวยงาม <laughs> เพราะฉะนั้นปั้นใหม่จ้ะปั้นใหม่นะจ๊ะวันนี้จะปั้นนะ วันนี้จะปั้นใหม่นะคะ ทีนี้นะคะตัวนี้จะมีกรดอะมิโนที่ชื่อโพลีนนะเป็นตัวหลักเลยตัวสำคัญของโปรตีนเลยแล้วทีเนี้ยทุกคนในร่างกายเราอะต้องการโปรตีนเป็นอย่างมากเลยจริงๆปุ้ยไม่เคยคิดเลยนะว่าโปรตีนมันจะสำคัญกับเรามากจนเข้ามาอยู่ในแบรนด์เนี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโปรตีนอะมันจำเป็นต่อร่างกายเรามากๆจำเป็นเลยโดยเฉพาะตัวนี้ โพลีนเนี่ยจะเป็นกรดอะมิโน <laughs> จะเป็นกรดอะมิโนที่ ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะไม่สามารถสร้างเองได้นะคะเพราะว่าอะไรสร้างเองโดยแบบ ไม่ใช่สามารถไม่ปุ้ยพูดผิดจะบอกว่าไม่สามารถสร้างให้เพียงพอได้นะคะเหมือนแบบร่างกายเราอาจจะสร้างได้น้อยแล้วก็เราใช้แล้วหมดไป นะคะเพราะว่าร่างกายเราอะลืมตามาเราก็ใช้พลังงานแล้วนะเราก็เอาพลังงานอะมาใช้แล้วเอาโปรตีนมาใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราเลยไม่สามารถที่จะผลิตโพลีนตัวนี้มาให้ได้เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละ1วัน นะคะเราต้องเลย เอาต้องกินโพลีนอะต้องกินโพลีนให้เข้าไปให้มันเพียงพอนะคะคนที่ไม่มีโปรตีนที่เพียงพอจะเหนื่อยง่ายทุกคนจะเพลียง่ายจะเหนื่อยง่ายอันนี้คือเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า เพราะว่าไขมันทุกคนไขมันถูกขับออกจากทางไหนถ้าเราไม่ได้อยู่ในแบรนด์โบต้าพีอ่ะไขมันจะถูกขับออกมาจากทางไหน เดาได้ไหม ตัวปุ้ยอ่ะคิดว่ามันออกมาจากอะไรรู้ป่ะออกมาจากทางเหงื่อออกมาทางอุจจาระ เราคือระบบเผาผลาญเนี่ยก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอแบรนด์โบต้าพีนะปุ้ยก็เข้าใจว่า ไขมันอ่ะมันจะออกมาทางอุจจาระใช่ไหม กินยาถ่ายใช่ไหม กินยาลดความอ้วนไขมันก็จะออกมากับยาลดความอ้วน ออกมากับเหงื่อจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคน ไขมันอะมันถูกขับมาออกทางตับ เนี่ย ปุ้ยเพิ่งคือวันนี้ฟังกับบอสปุ๋ยเนาะบอสปุ๋ยก็บอกว่าบอสก็เรียนมากับนายแพทย์เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะคือไขมันอะขับออกมาจากทางตับและตับเนี่ย ตับนะคะก็มีถุงน้ำดีถุงน้ำดีมีหน้าที่อะไรผลิตออกมาเพื่อทำลายไขมันที่เรากินเกินเข้าไป ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยนะคะจะเป็น gallstone นะคะ gallstone นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ก็คือคนที่กินหวานมันนะคะกินหวานมันแบบอร่อยมากอย่างปุ้ยเนี่ยกินหวานกินมันอร่อยมากนะคะก็จะอาจจะถึงขั้นโดนผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ตับของเราเนี่ยจะเป็นแหล่ง ผลิตวิตามิน Q นะคะซึ่งวิตามิน Q เนี่ยวิตามิน Q อ่ะเขาอ่ะคือพลังงานอย่างดีเลยก็คืออะไรพวก Q10 นะทุกคน Q10 หรือวิตามิน Q เนี่ยคือตัวที่สร้างพลังงานให้กับร่างกายเราเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าตับเรามีปัญหาอย่างตับไม่แข็งแรงตับอ่อนตับแข็งอะไรอย่างเงี้ยตับไม่แข็งแรงอ่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะ หล่อเลี้ยง ลำเลียงเลือดหรือ ลำเลียงเลือดใช่ไหมลำเลียงเลือดเข้าไปสูบฉีดนู่นนี่นั่นให้เราได้อะทุกคนถ้าตับเรามีปัญหาจะทำให้เราเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะคะอย่างเช่น บางคนอาจจะเป็นธาลัสซีเมียเนาะธาลัสซีเมียก็จะทำให้เราเพลียง่ายเหนื่อยง่ายเหมือนกันนะคะอันนี้เกี่ยวกับตับไหมอันนี้ยังปุ้ยยังไม่ได้เข้าไปศึกษานะคะทุกคนทีนี้ ก็เรื่องของ ว้าว ใช่ใช่ใช่คือ เนี่ยเมื่อวานน่ะพี่พรไม่ได้เข้าฟังใช่ไหมคะเมื่อวานหนูเข้าฟังใน แพทย์เปี่ยมโชคนะคะมีคนผ่าตัด นิ่วไปนะคะ ก็ถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่าก่อนผ่าตัดทานโปรตีนได้ไหมแล้วหลังผ่าตัดทานโปรตีนได้ไหมซึ่งนายแพทย์บอกว่าทานเลยค่ะทานเลยค่ะเพราะว่าโปรตีน ถ้าเราทานโปรตีนก่อนผ่าตัดเนี่ยคือโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยเหมือนเราเตรียมพร้อมในการผ่าตัดใช่ไหมเพราะว่าเนื้อเยื่อเราจะถูกทำลายในร่างกายเราจะเป็นเนื้อเยื่อหมดเลยเนื้อเยื่อนู่นนี่นั่นเนี่ยคือทั้งทั่วร่างกายมีเนื้อเยื่อหมดเลยก็โปรตีนเราอ่ะก็จะมีกรดอะมิโน18ชนิดเนาะที่เข้าไปเสริมสร้างให้เนื้อเยื่อเนี่ยมันแข็งแรงนะคะแล้วทีนี้ ถ้าทานก่อนอ่ะคือเขาให้ทานได้ก่อนและหลังเนาะเพราะว่าเนื้อเยื่อเราถูกทำลายใช่ไหมถูกกรีดถูกเย็บถูกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราผ่าตัดเสร็จแล้วเราก็ทานโปรตีนอ่ะก็คือเขาจะไปซ่อมแซมให้เราอ่ะ ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะอันนี้คือนายแพทย์เปี่ยมโชคได้ คือโชคดีอะมีความรู้มากเลยนะคะในเรื่องของนี่แหละการผ่าตัดนิ่วนิ่วถุงน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแบบว่าเรื่องน้ำหยดเนาะก็ฟังบอสปุ๋ยเนาะฟังบอสปุ๋ยนะคะทานน้ำหยดไป ทานน้ำหยดไปแล้วก็ นวดหัว นวดหัวให้เฮียแล้วก็ว่าเฮียเนี่ยไม่ผมงอกอะคือแบบน้อยลงเพราะว่าไปกระตุ้นเลือดให้มันขยายคือตัวไพลีนตัวเนี้ยไพลีนอีกแล้วโพลีน <laughs> ชอบไปนึกถึงน้องไพลีนนะคะกรดอะมิโนที่ชื่อโพลีนตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยขยายหลอดเลือดให้เรานะคะทุกคนให้เรานวดนวดนวดอะไรเงี้ยแล้วใครที่ ผมงอกไวผมงอกเร็วนะคะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเนี้ยนะคะให้นวด ใครที่มีน้ำหยดนี่คือแบบโหสุดยอดมากเลยนะคะ ให้นวดอ้าวนวดแล้วก็ระบบหมุนเวียนอ่ะมันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเลือดมันก็จะมาคอยแบบว่าหมุนเวียนตามหนังศีรษะเนี่ยก็จะทำให้รากผมแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะผมงอกไวนะคะทุกคนแล้วทีนี้ทำไมถึงแล้วก็จะมีแบบว่าคนแบบว่าพูดถึง น้ำหยดเยอะมากกินแล้วลีนกินแล้วก็มีทุกคนมีคนบอกว่าเป็นแผล มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นแผลแล้วเอา <laughs> น้ำหยดไปใส่แผลแล้วแผลหาย นะคะอันนี้ปุ้ยไม่ได้แคปหน้าจอมานะคะ กินก่อนกินก่อนอยากออกกำลังกายนะคะจะพูดสักนิดสักหน่อยนะคะแล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะก็เมื่อกลางวันได้กินไหมอ่ะอ๋อกินนะคะกินก็แป๊บเดียวนะคะทีนี้น้ำหยดไม่แนะนำให้กินก่อนอาหารนะคะไม่แนะนำให้กินตอนท้องว่างเพราะว่าเขาจะไป ไล่ไขมันแล้วทำให้เราหิวเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทานหลังอาหารนะคะทุกคนอาหารมื้อหนักอะไรเงี้ยกลับมาบ้านเนอะหยด5หยดเลยนะจ๊ะ อันนี้ปุ้ยทานก่อนออกกำลังกายนะคะจะทำให้เราอะออกกำลังกายได้มากขึ้นถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายได้แค่5 หรือ 10 นาทีแล้วเรามีตัวช่วยดีๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ย ออกกำลังกายได้สัก20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงปุ้ยอยากออกเยอะแหละเพราะปุ้ยไม่ได้ออกมา7 วันวันนี้อยากออกเยอะนะคะอยากออกไปวิ่งด้วยอยาก cardio ด้วยอยากแบบว่าโอ้โหอยากเอาเอวเข้าเหลือเกิน เอวหนาเห็นแล้วแบบขัดลูกตามากนะคะเอวหนามากโอ้ปิยสมา ทุเรียนมาเราต้องกินนานๆมาทีนะคะเราอย่าปล่อยให้ทุเรียนอ่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะทุกคนดักจับไว้เลยนะคะดักจับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเรามีตัวช่วยดีๆ <laughs> เนี่ยมันไม่จับหน้าเลยนะคะ ทุกคนใครอยากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอีกเรื่องหนึ่งนะนอกจากจะมีผลลัพธ์ที่ เราโอเคกับร่างกายเราแล้วนะคะมาเป็นตัวแทนด้วยกันโอ้ผมมันติดมาเป็นตัวแทนด้วยกันนะคะทุกคนแค่590 บาทนะคะบอสได้เปิดโอกาสดีๆให้เลยโอ้ยสมัยปุ้ยต้องเปิด20นะจ๊ะเราเปิดเล็กเปิดน้อยนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนนะโอ้บอสใจดีมากสุดยอด บอสช่วยมากนะคะแบรนด์นี้ช่วยมากๆนะคะแค่590อ่ะนอกจากจะได้สุขภาพแล้วเรายังได้รายได้ด้วยนะทุกคนนะคะเปิดคือแบบ เปิด pre-order มาเดี๋ยวส่งให้นะคะเก็บกำไรเล็กๆน้อยๆแล้วมาเปิดโปรเลยตอนนี้จะมีโปรแบบ 9,900 เนาะนะคะโปรตีน10นะคะแล้วก็พัด10เนาะ เป็นอะไรเป็นโปรที่ว่าคุ้มมากกาแฟ10กล่อง 2,300 มา ได้ราคาเท่าตอนที่ปุ้ยแบบว่าซื้อ20กล่องเลยทุกคนสุดยอดอ้ายตายแล้ว <laughs> แล้วก็กาแฟตัวนี้นะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำให้เราอะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีไม่เป็นพังผืดในถุงน้ำดีได้เพราะอะไรรู้ป่ะตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้เรามีเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะทุกคนจะเป็นพังผืดด้วยเพิ่งรู้ เมื่อวานเลยนะคะเนี่ยทุกคนแล้วก็ ตัวเนี้ย จะไปช่วยขับไล่สารพิษ พวกสารตะกอนตกค้างที่อยู่ในแบบปัสสาวะ จะไปไล่ให้ด้วยนะอะไรที่บอกว่าเป็นตกตะกอนอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเป็นนิ่วไงทุกคน กรดอะมิโน18ชนิดจำเป็นต่อร่างกายมากๆตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่คือแบบเนี่ยแล้วก็แล้วก็มีคนถามว่าทานแบบทั้งแคปซูลหรือแกะผงอันไหนดีกว่ากันนะคะหมอบอกว่าทานตั้งแต่ผงทานตั้งแต่ผงเลยทานตั้งแต่แคปซูลนะไม่แกะผงนะ ถ้าคุณทานแคปซูลนะคุณจะได้ ได้โปรตีนเต็มๆเพราะอะไรรู้ป่ะ แคปซูลน่ะเขาก็จะพาทั้งหมดใช่ไหมพาทั้งหมดผงทั้งหมดเข้าไปนู่นปุ๊บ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 จนไปถึงลำไส้กลางที่เขามีทำหน้าที่ดูดซึมในเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเขาก็จะแตกตัวแล้วก็ซึมทำงานเข้าร่างกายเลยนะคะถ้าคุณแกะเป็นผงทุกคน เข้าปากปุ๊บติดลิ้นติดเพดานติดน้ำเข้าไปติดคอกว่าจะถึงลำไส้กลางนะทุกคนเขาแวะอยู่นั่นแหละจะถึงครบ 100% ไหมอะนะคะเพราะฉะนั้นกลืนง่ายนะคะเป็นแคปซูลที่กลืนง่ายไม่มีสารเคมีไม่มีสารปนเปื้อนไม่ต้องกลัวว่าโปรตีนของเราจะมีเชื้อราหรือสารปนเปื้อนไม่ต้องพักตับไม่ต้องพักไตนะคะทุกคน ไปวิเคราะห์มาแล้วนะคะไปวิจัยมาแล้ว มีแต่กรดอะมิโนล้วนๆนะคะแล้วทำไม ร่างกาย ถึงต้องการกรดอะมิโน เพราะว่ากรดอะมิโนนะเขาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราต่างๆนะคะคือโปรตีนเนี่ยจำเป็นเลยรอง2จากน้ำเปล่า 75% นะคะโปรตีนนี่คือแบบอันดับแรกที่ร่างกายต้องการเลยนะคะ อย่างสังเกตไหมทานโปรตีนเยอะๆทานอาหารให้ครบ5หมู่นักโภชนาการเขาจะพูดแบบนี้ใช่ไหม ทานผลไม้ วิตามินซีอะไรเงี้ยให้มันครบ5หมู่ค่ะแล้วทีนี้ปิยษมาจะมีอารมณ์ในการที่ว่าจะนับแคลนับแคลอรี่ไหมไม่มีจ้ะเห็นอะไรกินจ้ะแล้วมาออกกำลังกายเอานะคะทุกคน กินก่อน อร่อย <laughs> เอนไซม์อยู่เพียบเลยค่ะ อร่อยมากทุกคนเป็นกาแฟที่อร่อยมากนะคะซองละ17 บาทนะคะซองละ17 บาทนะคะ ซองละ17 บาทนะคะใครอยากลองชิมก่อนได้เลย17 บาทนะคะชิมฟรีไม่มี <laughs> นะคะแบ่งขายให้นะซองละ17 บาทนะคะทุกคนถ้าไม่อยากซื้อเป็นกล่อง280 บาทนะ1กล่องเนี่ยมันจะมี17 ซอง280 บาทแต่ถ้าแยกซองนะขายซองละ17 บาทนะคะทุกคนเราสามารถ อุ๊ยลองก่อนไหมอ่ะเรากินกาแฟไม่ได้เราเวียนหัวเราลองก่อนนะซองหนึ่ง17 บาทจ้ะทุกคนนะคะลองได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่เรามีปัญหาตรงไหนเรามาคุยกันเนาะเราอยากลดต้นแขนนะเราอยากลดเอวอะนะคะมาคุยกันก่อนได้ ถ้ายังแบบ ยังไม่อยากซื้อยังไม่มีเงินซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ให้ทุกคนแบบว่าเข้ามาปรึกษากันได้หรือเก็บวันละ20 บาทเดี๋ยวเดือนหน้ามาเจอกันนะคะทุกวันนี้ออมก่อนเก็บใส่กระเป๋าก่อน20 20 20อะไรเงี้ยเดี๋ยวครบ600ปุ๊บพี่ปุ้ยหนูมีตังค์แล้ว590อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจัดส่งถึงที่นะคะก็อยากให้ทุกคนได้เจอโปรตีนดีๆทุกคนเพราะว่าเขาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอคือโปรตีนของปุ้ยเนี่ย มันมีแบบว่าโปรตีนแบบเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อทำไมปุ้ยถึงเลือกโบต้าพีเพราะว่าโบต้าพีเราอะเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพนะคะกรดอะมิโน18ล้วนๆเน้น 100% นะคะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงของเราดีขึ้น นะคะไปแหละ ไปออกกำลังกายก่อนเราจะไปฆ่า อะไรนะทุเรียน <laughs> เราจะไปเอาทุเรียนออกจากพุง ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมนะ จุ๊บจุ๊บเราจะเอาเอว22กลับมาให้ได้เราจะเอาเอว22คืนมาให้ได้ทุกคน